ไปอะไรทั้งนั้นเพิ่นไปเบิดบ่ไปเมื่อหาน้ำบ่
เออเพิ่นไปเพิ่นแล้วนี่ก็หลายอยู่หมู่คู่
แท้ เด้อไป แสดงความเสียใจนำเด้อ โอ้ย
เออ เจ้าแล้ว สี่สุข ขอให้เจ้าเอาเด้อบ่ให้หมู่ญาติหมู่ชีเจ้า เราสบุญมีเด้ ไปเมื่อหน้าเด้อ
ตู้เอ้ยเนาะนี่เฮาแหละสะบุญเนาะพากินทานน้ำเจ้าเด้อตู้เด้อมีกาแฟสี่ซบแล้วก็เงินแสนหนึ่งให้เจ้าไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะ โอ้ยไปฮอดไปถึงพุ่นละสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วตู้เด้อ อ่าเนาะโอ้เป็นห่วงเป็นใยลูกน้ำเต้าอะไรลูกเต้าก็
ใหญ่ไปแล้วเนาะ
มีครอบมีครัวเป็นกับเจ้าก็ดีเลย โอ้ยไป เนาะผมมุกกับใจนะอ้วน โดย กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พัชสุสุสุคนกะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะว่าครบพอเวลาตอนนี้เนาะประมาณห้าโมงเกือบหกโมงพ่อพี่น้องเอ้ยตอน แรงแรง ค่ะทางสบุญมาแสดงความเสียใจทั้งครอบครัวของ ทีมงานไอ้สายบุญเนาะโดยได้ว่า ทางพ่อตาลุงเฮิมเบาดีเบาเสียงพ่อพี่น้องเอ้ย มากินทานน้ำเหล้าหันแหละเนาะเพราะว่า ยังไม่ได้ปวงง่ายบ่เมื่อวันเสาร์พุ่นแหละแต่ว่ามื้อนี้ทางสบุญ มาก่อนเมื่อวันเสาร์ก็สิมาใหม่เนาะ มาแสดงความเสียใจ นำทางครอบครัวของเพิ่นพอดีทั้งมาเพราะกับแม่อ้วนเนาะแม่อ้วนกับมานำกัน แม่อ้วนไปซื้ออย่างแน่ ตอนนี้กำลังชิยางเขาเป็นเพื่อนของเราทั้งนี้เนาะแต่เขาทั้งหน้าพุ่นก็ได้แต่ว่าเขาทั้งพี่ก็ได้เนาะแต่ทางสบุญมันเปื้อนรถเขามันยากแหละเขาก็ได้จอดรถไว้นี่ชิย่างเขาไปพุ่นไปพี่น้องเอ้ยโดย ไปเนาะ อ่ะตอนนี้เราถ่าทางสะทองอยู่เพิ่นไปซื้อเครื่อง ยังบ่ทันมาเนาะ อืม <coughs> ก็ มากินทานน้ำเราก็มีกาแฟ สี่ซบ ไอ้อ้วนบางหงนี่เจ้าอันมาเทือนสบายบ่ อ๋อ เนาะ อืม เนาะมากับแม่อ้วนสบายดีแม่อ้วน โดย นี่ก็ทางบ่าวพาสิไปใส่เนาะทางบ่าวพา ไปซื้อเครื่องแล้วเนาะ อืม รุ่นนี้แบบบ่บ่ไหวแล้วไปเขาทางรัด อืมทางลุง อันนี้เพิ่นขึ้น หลังนี้เด้อเด้อนี่ โอ้ ลุงก็ขึ้นมา โอ้สบายดีลุงโอ้ยกำลังหนึ่งข่าวแรง โอ้สบายดีเด้อ เมื่อแล้วบ่ลุง เพิ่นเมื่อแล้วโอ้ กำลังหนึ่งข่าว
เรียกเขาแรง
ข่าวกับยังโอ้ยสบายดี
สบายดีกินข้าวแล้ว
สบายดีกินข้าวแม่นอยู่ สบายดีกินข้าวอืม
สบายดีกินข้าวเหรอ
เป็นความเราอยู่
เออเป็นพวกเราแล้ว
ข่าวเราข่าวงามแท้เนาะ
เออ
ข่าวมันสิอ่อนของซ้ำไม่อ้วน
เราเอาเข่ามาก่อนแน่
โอ้ข่าวในห้องสีมาก่อนบ่โอ้แบบเฮา ท่านหันหนึ่งบ่อันเฮาไปสีบ่ทันเนาะ
เออ
สอบเท่าไดเอาเป็นสอบแบบ
เจ้าเฮาไปสีแทนสอบคือเก่าเลย
เออติดเอาห้าสิบโล
สอบหนึ่งมันสอบห้าสิบโลบ่แม่นเนาะ
เอาห้าสิบโลนี่บ่ถ้าถ้าเขาซื้อนะสอบเท่าได
อื ม
ห้า
คือเฮาน่ะเอาข้าวเปลือกไปสีแทนเพิ่นบัดนี้ผู้ทางสร้างเตี้ยเอาอย่างเด้มา
อื้อหือ
เนาะโดยสบายดีมายังอันนั้น
สบาย มีหลายอย่าง
โอ้เป็นแต่นักอยู่ว่าได้เฮ็ดตลกเนาะ
กล้าว่าแล้วบ่
<laughs> โดย
ตอนแต่เราเห็ดเอาดิ
โดยมียังอ่ะ
กล้าว่าแล้วรอกเมียเรามานำมือนี่
บ่เบิ่งเราก็ส่งอยู่คือสินักอยู่
คืนนี้กล้าห้องเราอยู่
มีเครื่องส้มตำเครื่องแกงหมากพริกหมากหุ่งหมาก
อืม
โอ้แนวมันนักแล้วเนาะ
กระทิน ไอ้
อืมไปตามมื้ออื่นเนาะ
ตำมืออื่น
หมู่คู่กินบ่ว่ามื้ออื่นได้ไผอยากก็ตามเนาะ
มาเลยง่าย
เบี้ยสร้างเตี้ยสิมาแต่เช้าพอดีน้ำท่วม
เด้อพ่อไปตู้เด้อ
นี่อันนี้มักพริกก็ได้มักพริกก็ได้
ไปตู้จะมาแข่งกัน
บอกแน่ฮะ
แข่งกันกบ
เอ้ยแกงกบมะขามน้อยเด้อพี่น้องนี่
ได้บ่
อ่าฮะ
มะขามน้อย
อืม
ตัวนี้แล้ว
อันนี้อันบัวยังไทย
นี่ เขาจะได้อัน
นั่งก่อน
อ่าใบตู้
ป้ามีครบหมดเลย
อันนี้อันของแก้มก็ตำมะฮุ่งได้อันนี้
พอ พอพอเห็นตัวนี้นั่งก่อน
ก็เจียว
เจ๊เอ้ย เจ๊จะได้อันตู้นี่เมื่อ
เอาเด้อ
เอาละแม่
แกงกบ
เอาแม่
เอ้าสิมาขอยังนำเฮาขอน้ำสร้างเตี้ย
ก็ยังดีใจ
เอาแล้วโต
เอาเอาก็บ่เคยเอา
อืมเอามาแต่หน้าจะบ่อนนะ
เลย
โอ
พริก้เอาพริกเราเองว่ะ
น้ำไหล
น้ำ
เรามาไปสอนมาบ่ได้
น้ำมาบ่ได้เนี่ยพี่กระปุกเองเลย
ขอบคุณขอบ คุณอยู่ดีแม่
อัน
เอาเป็นยังอัน
ยังพักกันแย่งบ่
ผักกระเยงยันมาเกียงน้ำไม้มือ
พระไอ้ตูได้แล้ว
อืม
อันนี้นะของแก้มกับหมักหุ่งเด้อตามหมักหุ่ง
อืมแกะแล้วก็โห้ยใส่ตำหุ่งเนาะ
อ่าต้องให้ผู้ใหญ่อ่า
เลยเลย
แม่จะดี
บีบเลยเนาะบีบบีบสิเราแบบ
เฮ้ยจกออกอยู่บ่
เจ้ากินอยู่บ่จะต้อง
นี่ยันดานั่นเนาะ
กินอยู่บ่ล่ะ
มากะทินะ
จกมันออก
กิน
มาหุ่งความได้ยังบ่เห็น
กินเบิด
อืมแม่นละโยก
เจ้าออกรถจะได้พบหมู่
บ่
รถเออ
สิเวน
แล้วก็ว่าบ่เห็นบัด
เออแม่
แม่ออกแม่
ลืมตามได้เนาะเฮ้ย
ตัวนี้เขาก็
ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เบิ่ง
แก้ไว้นะ เอาออกมาแล้วก็แก้ไว้
แกะใส่
แม่ค้าก็ได้อยู่
แกะแกะ
ถังไว้เนาะ
ใช่เนาะแซ่บได้
เหลือก็โทษเด้อบุญคุณ
เอาไปได้เขาจะออกมาแกะซอย
ได้พักอีตูแล้วเมื่อก่อน
โดยโดยอ่ะเมื่อแกงปลาบ่
เอาเก็บกบ
คือปลา
โดยโดย
เมียก็บ่อยู่อยู่ผู้เดียวบ่ข่าวนี่
เออ
เมียก็ได้อยู่อยู่ผู้เดียว
อยู่อยู่ผู้เดียวดีแล้ว
เอาประเทศนอกเพิ่นไปอันอยู่อันกรุงเทพ
เออ
เมียไปประเทศนอก
แรงของเราเนาะ
เออเมียเราไปเที่ยวกรุงเทพ
เฮ้ย
เที่ยวกรุงเทพ
กำลังแตกหักเลย
เออ
อันมาหุงนะสร้างเตี้ยนั่นติ่งหนึ่งหาหมากมาหุงนะ
แม่นั่นแหละแม่ว่าเดี๋ยวจะเราขายก๋วยเตี๋ยวเล็กน้อยแล้ว
หลายหลายได้มาหุงนะ มาหุง
เป็นว่าเบอร์
ไว้นะ
กระติกน้อยได้
เนาะ
มาทางเบิ่งบืนถ้าบ่ได้ไปทางใดเนาะไม่อ้วนเนาะมาใหม่
เนาะ
อ๋อขอโทษ
ป้าใส่ไม่อ้วนเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อเมียเด้อขอโทษ
ไปเข้าทางในก่อนเด้อเข้าไปกินข้าวน้ำ พ่อตาก่อน อ่า เนาะ
อ้าวเลย
อืมเอียมันเนาะอืม อ่ะเนาะ
กันทิ้งเรา
นี่เพิ่นก็ เป็นกำลัง มาเนาะ จะน้ำในโดย บายดีเด้อเนาะ โดย อ่า ไม่วันก่อนบ่ ไม่วันก็ได้ อืม พอทางย่าเพิ่นขึ้นมาแล้วเนาะ เอิ้นขึ้นมายังขึ้นมาให้บุญบ่หรือว่าขึ้นมายังตุ
เอา
เอาบุญให้คนตายเนาะ
ให้บุญ
เอาบุญให้
อืม ดอกไม้ ใส่สีเจ
อืม
เมื่ออาบน้ำอาบในวัดบอก
อืมเดี๋ยวเป็น เออ ให้อ้วนหาเจ้าพี่นี่ หายแม่แน่เอ้ย นั่งพุ่นบ่ ไปอะไรทั้งนั้นเพิ่นไปเบิดบ่ไปเมื่อหาหน้าบ่
เออคนไปก็ได้กลายอยู่หมู่
แท้ เด้อไป แสดงความเสียใจนำเด้อ โดย
เออ แล้ว สี่สุก จับเอาเด้อบ่ให้หมู่ญาติหมู่กินเจ้า เราก็อยู่ดีมีแฮงสาวบุญ ทางก็มีไปเมื่อหน้าเด้อจากงาน
ความเสียใจนะเมื่อคืนนี่
เจ้าเด้ออ้าว ห้องให้เถิงเห็น
ฝนกระตกเนาะ
แม่น
ตกแห้งเลยคืนนี่
แห้งดีดอกทั้งทั้งลมทั้งฝน
ลม แม่นลมมาก่อนบ่
กันแม่น
ลมแห้งครับ
ลมแห้ง หลายเวียกหลายงานไป
แม่นอยู่
แต่มือมือได้เอาว่าจะ
เช้า ชาวว่าสิไปมื้อนี้บัดสิบค่ำชุมคนเดือนสิบ
มันคือของไม่ชิบ
สิบไม่สิบค่ำบัดเป็นวันศุกร์จ้ามื้ออื่นบัดสิบเอ็ดเป็นวันศุกร์ เลยโจ๊กไปฮอดวันเสาร์
ปืนอีกมาหนึ่งเนาะ
แม่นอยู่อีกมื้อมื้อคือแม่นคือเพิ่น วันเสาร์ วันเสาร์พุ่นแหละ
มาช่วงนี้ก็เงียบๆเนาะ ต่างคนต่างมาหาข้าวอาบใน
แม่นขึ้นหลายอยู่
แต่บ่แรงคุณได้นำทีมงาน
พอดีเพิ่นเลิกเรียกก็มา
ต่างคนต่างมีเวียกไปรับผิดชอบแล้วกัน
บ่ติไผ ยามเวียกยามงานเนาะ
อิหยังอันนี้
เฮ็ดหยังนี่นะ
เฮ็ดโง่
อิหยังนะเพิ่นเว้านะผูก หมกผูกชัก
เอาไหมเอาไหม
โอ้ เจ้ามันบ่คือ เพิ่นเฮ็ดคัก
เก้
แล้วว่าแก้
เกะมาเบิ่งอยู่
อยากไป นั่นแหละเพิ่นเว้าว่าไปทางไหนไปเบิ่งเพิ่นเด้อ
ไปอยู่เฮ็ดอยู่หนัง
เบิ่งอยู่เฮาก็เบิ่งอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้
เป็น
บ่เป็น
มีแต่ มีแต่อันมกห่อมกห่อแล้วติ
ขนาดมุกปูมุกปลานี่ก็เฮ็ดอะไรก็ได้บ่ให้มันหัวนะ บ่ได้ว่าหาสวยงาม เลย ต้องเริ่มไปเรียกนอกว่าเครื่อง
ไปเช้าเมื่อนอน
เดินนอน
โหว่าเนาะมันแต่อยู่แต่นอนหลายมื้อเลย
มันได้มื้อเด้เนาะแต่ละมื้อก็นอนก็นับ
เปลี่ยนกันนอนละเปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันอยู่ มันหลายมื้อเด้
บ่ได้นอนหรอกโกงลงคืนนี่ก็ว่าสินอนก็คนพืชมากก็ฟ้ามันสาดหัว
ลมเนาะ
ก็ถือเกาะ
หัวคือกันบ่
บ่ค่อยหัวตัวนั้นปีมันสาดปีปีเขามันสาด
มันสาดเขา
ปีเฮาก็ออกอันนี้
เพื่อนเฮาผัดหัวเพื่อน
หัวเพื่อน
หัวลบเลย
อื่นบ่ให้หัวกูนี่อีก
หัวหัวอยู่ลบมัน เพื่อนครัวกะหัวตามหูน็อตนะนะ
นอนแต่หกโมงครึ่งเมื่อวานนี่ตื่นมาสิบโมงเห็นคลิป นอนบ่รับเลยบัดนี้เขาแจ้งเลย มันแบบวันเฮ็ดให้เฮาแบบเคยแบบเห็นทางพ่อตาแบบว่าแบบรู้จักกันว่าพ่อตาว่าหยังแบบเฮาไป คุยไว้หยังกันแต่ไปโยกไปหยังกันนะแบบมาเห็นกันแบบนี้แบบก็ตกใจเลย
เราเคยอยู่เคยไปร่วมกัน
แม่ใจหาย
เออประกาศ
ตกใจไปแบบ วันนี้นะ ประมาณเที่ยงคืนนี่พอน้ำพิงว่าเจ้าคือบ่นอนว่าเฮาเห็นคลิปหน่อยผู้นี้ลงผู้นั้นลงได้เห็น
บ่เบิ่งข่อย <laughs> ข่อยบ่กดเบิ่งข่อยข่อยนอนผู้เดียว
แค่เฮาเข้า YouTube เฮาก็เห็นเนี่ยมันเลยเห็นเนี่ย
อ่า มันบ่ได้ว่าย้านดอกมันเป็นแบบ
ให้เฮาตกใจ
เออเฮานอนบ่หลับ
เฮ็ดให้เฮานอนบ่หลับบัดนี้
แค่บ่ได้เบิ่งนะแค่มันดีดขึ้นก็เห็นแล้วก็แบบโอ้
อ่าคิดว่าพ่อตาแล้วแบบสิ
<laughs> บ่ได้เบิ่งนะ
ไปแบบไวเนาะ
แค่เสียงประกาศกระโทรบอกกันนั่นก็
อ่ะมีแต่ว่าทางเฮาก็เสียลูกเสียใจนำทางครอบครัว ทางแม่ลุงเฮิมนี่แหละแล้วก็ทางลูกทางเมีย มีไผอยากให้มันเป็น
ทุกคนเนาะ
คนเฮานี่แหละเลือก
มันมีทุกคนเลย
มีทุกคน
แล้วแต่ว่าเมื่อใด
ไปสิไปไวหรือไปช้าเท่านั้นเนาะ
โตเฮาเองคือกันเฮาก็ยังบ่ฮู้ ใครก็คือกันนั่นแหละ ทุกคนต้องเจอเบิด โตเฮาเองก็จักเมื่อใดเฮาก็ยังบ่ฮู้
ลื่นกันลาบมือเลยเนาะ
แม่น
เป็นเช่นท่านน่ะก็พออยู่อยู่
เจ็บมาแหละไม่ได้ท้องไม่ได้เจ็บ
<coughs> มีแต่เจ็บในท้องนี่แหละ
ถ่าย
อ่าอันเจ็บในท้องตะกี้ก็บ่ได้หายเลยบ่
บ่ได้หายตลอดเลยก็จะเป็นแล้วมานักตัวนั้นแน่หู
อันเฮางงตรงที่ว่าไปตรวจวิตบ่เนาะก็ว่าไปมุกอินเตอร์ว่าบ่มีหยังดีเบิดทุกอย่าง
แต่บ่เห็นอย่างเดียวนี่มัน
เออ
เราจะจับมือหมอใส่ท้องเรา
เดี๋ยวมันตอด
เราว่าเจ็บเนาะ
ตอดนั้นเวลาเราห่างมันจะตอดแห้งตึบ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 อันผู้เป็นผู้นำเป็นลูกเป็นเมียนะ
อ่า อ่า
เวลาเราบ่ห่างมันก็เต้นธรรมดา
อ่า
มันนี่มันเราห่างโอ้โหของบ่ได้มีตอนไม่อย่างเราห่างออกมากะห่างลมซื่อๆแต่ได้คนจ่อเจาะเข้าได้
อ่าหักลมสิ เมื่อยเด้ลมแรงเนาะ
เข้าเด้
เหลือง
หักลมหักแรงยังเมื่อยกว่าหัก
ข้าวก็บ่ได้อิ่มตั้งแต่เป็นแล้วมันกินเต็มก้องเต็มหน่วยหรอกกินบ่ได้กินมันมันออกมาบัดกินมันจุกขึ้น
ได้
อืม
มา
แต่บ่วงน้องบ่วงที่สองน่ะบ่ฮอดท้อง
อืม
อืม
กินบ่ได้
ไงจะเป็น
แต่ว่ามาแต่มุบ่ได้คอยกินข้าวกินน้ำหยังก็บ่ได้งดข้าวงดน้ำเนาะอยากกินน้ำก็บ่ให้กินกินน้ำชายหักให้กินแต่ยาหั้นแหละว่านี่ก็
อืม
ก็เลยทิ้งได้แต่หัว ตะกี้แล้วก็หูมืออยู่มือนั่นน่ะมือที่สองมือที่ที่หนึ่ง
อืม
ได้แล้ว
คนก็เมื่อยได้เนาะมากินข้าวกินน้ำ
เรา อืมแต่เราก็วนกระวายบัด
เมื่อยแล้ว
ไปวันจันทร์บ่เฮ้ยไปวันจันทร์บ่ขวาหมกขวาวันจันทร์บ่ นะตอนเช้า
เพิ่นก็วนกระวายเพิ่นก็เลยฉีดยาชุบสลบใส่เราว่าให้เรานอนแล้วเราก็บ่ได้นอนแล้วว่าให้มันแล้วพื้นทิ้งได้แต่หัวก็เลยพากันเอามา
ตอนบ่ายวันจันทร์
คนมันคอยยังฉีดยาใส่หัว
มัน มันมันนั่นนะเนาะ
แต่ว่าชอบยาใช้หลังมือตัวเอง
อุ้ยจักมันหยังไปเต็มหมดเลย
เอาง่ายเพิ่นก็ยื้อให้เฮานั่นแหละ
ยื้อให้ว่าสิดีหั้นแหละ
แม่นอิหยังมันดีเฮาก็อยากโยะใส่
ท่านสมบูรณ์ไปเนาะก็อยากดีไปคือว่าอยากให้ยื้อชีวิตให้เพิ่นก็ได้เอา
แม่น
เออ
ยาใส่ให้
อืม
นี่นะ
ใช่หั้นแหละ
แพง
มันนี่บัดเราแห้งแล้วบัดบ่หลายบาดแห้งละพลอยเลย
ก็ได้เอาไปมุก บัดแห้ง มุกแล้วเขา แห้งหลาย อย่างไรก็พอเลือด
ก็เลยแบบต้องดูดเลือดดูดหยังออกต้องงดน้ำงดเขา
อืม
แล้วมันบ่ไหวเนาะท้องแล้วมันเบ่งขึ้นเด้บัดนี้ เลือดมันมากเนาะฮ้อนออกคือหดเข่านี่แหละเช็ดเบิดมื้อเบิ
อืม
เพราะว่าข้างในเป็นแผลและ
ดคืนก็บ่เย็น มันเป็นแผลเด้
ในน้ำเกลือน่ะมันมันเข้มแล้วเนาะ
อืม
นั่นน่ะแต่เรานี่อยากมาอยู่
เข้าไป แม่นเข้าข้างใน
มัน แบบว่าเฮาบ่ได้กินหยังเด้เนาะ
มีน้ำเข้าไปมีหยังเข้าไปแล้วมันแสบมันระบายออกมาบัด
น้ำ
เออ
คือว่าแล้วมะเร็งมันก็กิน
มันได้กินลูกมันได้เลือดขาวเลือดขาวเป็นก้อน
มะเร็งเลือดเม็ดขาวบ่
เลือดขาว
เออ
แต่ว่าโรคในนั้นมันเข้าตลอด
ใส่เลือดนั้น
อืม
อืม
ร่างกายบ่รับ
เฮ้ยมันมีดอกไม้เอาเงินมาที่พัน
เพราะว่าเลือดมันจาง
ได้
ว่ามันแตกหรือมันอะไร
มีดอกไม้
เบิ่งหน้าเธอ
เอามาดอกเทียน
เน่ๆเลย เออ
บริจาคหยังนี่เนาะ
เอ๊ะโคมหมอนั่น
เออ
ย่างเกิน
เอามาก็ย่าดอกเอามาได้ย่าเอามาก็ย่า
ได้ใส่ยานอนหลับแบบเรา
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่า คำเราบ่ใส่เราแบบว่า
บ่บ่เองบ่ได้สนใจน้ำชีน้ำหยังหรอกเอง
เรา เจ็บปวดเด้แม่นแม่นแม่น
บ่มาหรอก
เจ็ดสิบพัน
อย่างมันแบบออกเบิดนะเพิ่นก็เลยใส่ให้ ไปใส่มาเลยเลย
เทียนนั่นเอามาแล้วบ่
มา
ได้รับ
เออเม็ดญาติบ้านตั้ง
ตั้งแต่สิบสองโมงของของวัน
เออ มีเทียนไขอยู่แล้วบ่
วันอังคาร
ไปไปมุกไปจังมือ
ไปวันจันทร์
มื้อวัน วันจันทร์ประมาณสามหรือสี่โมงเลยแหละ
มือ
ตู้เสียมือวันหยัง
มือโอ้สงสัยมืออันนั้น
มาไอ้น้องเห็น
คานวันไปวันจันทร์คืนนอนนอนนอน
แต่บ่ได้สร้างหยังแบบวัสดุแบบตีได้
มือส่งสการเพื่อนนั่นนั่นจะ
สองคืน แม่น
อ๋อเพราะว่าเห็นลุงบุญว่าว่า
ไปมุก
เออไปชุดรถเฮ้ยไปชุดรถเออ ได้ยินเพิ่นคุยโทรศัพท์เหมือนกันนะ
นอนสองคืน
คืนสามก็มาเราคอย
พอเขาว่าว่าไปชุดรถไปชุดรถเอ้าเราเป็นหยังอีกตัวว่ะเอาตะกี้ก็ว่าถามอะไรว่าใครแหละเนาะ
เมื่อยแต่นะ
เออ
แต่หน้ากับเมื่อยอยู่หาใจ
เขาก็คิดว่าเราใครแล้วคิด
อามานากับพัก
ตอน
คำว่า
ผ่อนน่ะอยากมุกมานา
อืม
เราก็เบิดเบิดแต่อย่างนี้ละว่าไปยื้อแล้วไว้ซื้อ
มันหอดนา
อ๋อ
แต่ว่าปกติมันก็สิเอามาทุกมื้อ
คือสิมีแห้งมาหานะคือคิดว่านะ
อืมอืมอืมแมนแมน
ใช่ว่า
แต่อยากเอาไปว่าคือสิดีนะแต่อยากพากันมุกไป
ไปแล้วก็สิมี
ก็ดีแล้วที่เฮาไป
อีก
ถ้าบ่ไปเฮาก็ค้างคาใจ
ถ้าไปว่างั้นคือสิยัง
เอาไปว่าแบบเพื่อเฮาแบบมีอย่างใดอย่างหนึ่งในใจเนาะ
อ่า อืมเว้าแล้วขนลุกเลย
แต่เมื่อยเมื่อยเราบ่มีแน่ช่วย
แมนแมน
พอไปวัดพูดแล้วนี่หมอพูดเขาว่าเรา
ถามยามใด
เว้าง่ายๆก็คือให้หมอเว้าว่าเอาบ่ได้ก็เออเฮาก็อย่างน้อยเฮาก็ได้ไปให้มันสุด
มุกมาได้แล้ว สามารถเขาได้
แม่นแม่น
ต้องใส่ท่อใส่ท่อบาด
ไปเบิดจิตเบิดใจ
ท่อ ท่อหายใจแน่
ใจเฮาจะ
แม่นแม่นเฮาก็
อันเลือดในกระเพาะออกมาบาด
ถือว่าซำนี้เฮาก็ ใครกว่าเฮาบ่ได้ไปเฮายังค้างคาเนาะ เฮาได้ไปแล้วถือว่าเฮาก็สุดๆแล้ว
แต่ตีสลบผู้ใด
เฮาก็ย้านเราเป็นลม <laughs> เออ
โอ้จนว่าให้ละออกแล้วบ่ออก
เมื่อเบิ่งคลิปไปยันไม่
เออ
ส่งเลย
ตู้ใหญ่เด้
ย้านเราเป็นลมอืม
เราก็ให้เราออกเราก็บ่ออก
โอ้แบบ เราก็อยากเห็นว่าครั้งสุดท้ายแหละเห็นได้ซะ ถ้าเราถ้าเราออกยังแต่เราสิบ่เห็นอีกเลยเด้ พูดถึง
ออกไปออกไปแล้วก็เอากูไปใช้แล้วมันก็ชื่อกูแล้วแบบนะ
เออ เห็นอยู่ในคลิปนะ
แต่ว่าญาติเราเป็นลม
บอกว่า
แต่ให้กำลังใจเราได้มีแต่บอกเราว่า
เอ อย่าน
ให้คิดว่าคนอื่นก็ยังเป็นเลยตู้เอ้ยเนาะ
อืมแบบว่าทุกคนก็เจอกันทุกคน
มาเนาะ น้อย
กำลัง
มันบ่ได้มีแต่เฮาเนาะ
เฒ่ามาเผาน้อยแล้วก็คิดที่แล้วแม่เฒ่าไปนี่ยังลูกกับลูกน้อยยังสิมาไปก่อน
สิแล้ว
กลับมาปากน้ำแม่เนี่ย
แม่น้องนี่
อืม
เอ้ยว่ากลับมา
แม่
ทุกคน
คือเห็นลูกแล้วเช้า
ทำเฮาพี่ไปให้
ไป ยายมาให้เราเบิ่งแล้วไง
โอ้ยฮอดประสาทพุ่นแหละ
เราเห็นแล้ว
อืม
มึงหูเราเนาะเรา ยิ้ม ยิ้มแป้นตัวนี้นะลูกสาวถ่ายให้
อืม
แม่น้องเกล ถ่ายที่ว่าแล้วหัวแม่น้องเกลเป็นคนที่แบบว่าเห็นให้พ่อหัวไล่
อ่า
น้องเกลคนนิสัยดีแบบว่า
แต่
เรา
พ่อให้พ่อได้ตลอด
แต่บ่ทันได้เป็นหยังพุ่นน่ะว่า
แม่
แต่ยังบ่ได้เป็นหยัง
เราอุดม
แล้ว
พุ่นแหละ
สมบูรณ์พุ่น
คือว่าอุดมสมบูรณ์เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่าน
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่
อ่า
เอามาให้ถ่ายรูป
ลองเบิ่งติ
ถ่ายใหม่
อ่า
อ้าวเมื่อเพิ่นไปเจาะคอเมื่อวันเสาร์นะกะอีพ่อ ทำมาบ่ได้เห็นอีพ่อย่างอีพ่อลืมย่างอะไร
เออสิว่าแน่ดอกเพิ่นน่ะ
พ่อย่างเลย
เออพ่อย่างพ่อก็ย่างให้เบิ่ง
อ่าอ่า
อีพ่อย่างบ่ได้เลย ได้อยู่
อ้าวลูกไปดินน้ำก็ว่าชื่นชันอยู่เนาะลูกก็ว่าดี
อืม
ได้อยู่อ่ะได้เจ้าคือบ่ย่างจ้ะ
เช้า เออลูกเอ้ย
แล้วถามเพิ่นว่าเป็นได้ว่าใครอยู่อ่ะถามแม่น้องเปียว
สิบสองโมงเพิ่นได้นอนอยู่ตัวแรงนั่นไปห้าสิบสองโมงกับลูกสองคนเนาะ อันจนฮอดบ่ายโมง
นอนนะ ไปยาก
ไปยากเอ้ยน้องก็ได้โทรหาเพิ่นผู้นี้เสียงใกล้กับบ่ติดมันมีแนวเลย
อืม อืม
บัดแต่ทั้งช้างเตี้ยเพิ่นว่าโอ๊ยเจ้าบ่ได้โทรหาป้าอ่ะให้เป็นหยังก็ได้บัดเพิ่นไปเบิ่งทั้งหาสาย
อืม
บ่ได้แม่หมอสีทองอันนี้ทองของนำห้าง
ติงว่ามีแนว
เฮ้ยเอ้ยโทรให้เองแน่เอาไม่ไงเจ้าคือนานนอนเจ้าเป็นจังไรโอ้ยข่อยบ่ได้นอนข่อยเผาปอบข่อยบ่เป็นหยังข่อยอยู่ชงคนเอาโทรให้แน่ซะเฮ้ยบัดมันโทรมาหาเพิ่นมาติดปับสายเดียว
อืม
สร้างเป็นมางัดฮอดโทรศัพท์ผู้โทรหาผู้นี้ป้าผู้นี้ก็บ่ได้
อืม
ถ้าหาไอ้น้องน่ะลายทราย
แต่บ่ติดจักคน
บ
แต่จะโทรหาคนอื่นเนี่ยบ่ได้
่ บ่ได้
แต่ให้คนอื่นโทรได้
เออได้
เอาบัตรประจักษ์
วันนี้นี่ก็โทรหาหมู่ไอ้น้องน่ะหลายเพชรน่ะมันมีโทรศัพท์นี่เฮ็ดได้ไดเฮ้ยวันนี้เด้อ
อืม
จุ่มเพมาเช็ดน้ำมาเช็ดกระโตมันออกห้อนแห้งเนาะเราลุกมาหาลุกมาหาวันนี้เราล้มนอนลงไปเราเดี๋ยวเห็นดอกไผ่แต่ดอกไผ่เห็นเรามันหูเลย
อืม
ใต้ไปเห็นยังดอกไผ่นี่เราเสื่อมตา เอ้ากระโดดจะลุกมาห้างมาหยังข่อยก็บ่เห็นเฮ้ยเอ้ยข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยเพิ่นอาศัยลูกใส่ล่าก็ว่ามาบ้านแต่ม้อยบ่มีคนอยู่นำ
อืม อืม
โทรหมอนี่ก็ว่าสิไปสิไปก็บ่ไปจักเทื่อ
อ่าคือว่าเนี่ย ใจมาเห็นได้ก่อนเนาะ
เพิ่นก็
ทางเขาก็สิไปจุดธูปหานี่แล้วก่อน
บ่ดีป้าลุงไปฮอด
ที่เขาจูดอันนี้จักหลอด
ดอกเดียว
เดียวเนาะ
แม่น
เดี๋ยวบอกแล้ว
โดย
จุดดอกเดียว
บอกประตูก่อน
อืม
พอพี่ก็ได้เลยก่อน
หายลูก
ตู้เอ้ยเนาะนี่เฮาแหละสะบุญเนาะถ้ากินทานน้ำเจ้าเด้อตู้เด้อมีกาแฟสี่ซบแล้วก็เงินแสนหนึ่งให้เจ้าไป สู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเนาะ โดยไปฮอดไปถึงพุ่นละสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อตู้เด้อ เนาะโอ้เป็นห่วงเป็นใยลูกน้ำเต้าอะไรลูกเต้าก็
ง่ายไปแล้วเนาะ
มีครอบมีครัวเป็นกับเจ้าก็ดีเลย โอ้ยไปอ้วนเนาะมุกกับใจไม่อ้วน จับกล้องให้ไป อ่าสะเนาะมีแต่ว่าเฮาสิได้ขอตัวออกไปข้างนอกกันเด้อตู้เด้อเด้อแม่เน่ๆเด้อเนาะโดย
เสียใจน้ำลายๆไปกันเนาะ
โดย เนาะเสียมกเสียใจนำและ
มีไฟอยากเห็นเป็น
ฟังเบิ่งมื้ออื่นเฮามาเวียกไว้ก็สิมาคือเก่า เนาะ โดยไปพาวันนี้ออกไปเบิ่งข้างนอกก่อน ไปเนาะตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมาแก้หมากกระถินไว้เดี๋ยวเฮาก็สิมาซอยเพิ่นแก้หมากกระถินก่อนกับแม่อ้วน
แม่ก็จะเพิ่นสิเมื่อล่างแหละ
อืม
มาล่างหอยโหลดหมดแล้ว
พวกนี้สิเมื่อได้บัดนี้
หืม
ตัวไวได้เพิ่นว่า
โอ้
มันนั่นในมือหาล่างหอยโหลดได้วะ
โดย
มันสิเป็นรอบมันนั่นเดี๋ยวมื้อนี้มันกลายแค่สี่ชั่วโมงแล้วผมว่า
<laughs>
เฮ็ดได้เลยต่อได้เลย
กายแต่ติ อ่าเรื่อง
ให้
ธรรมดาเนาะ
จะน้อยมาเฮ็ดกินอีกค่ะ
เนี่ยเราจะเอาเม็ดแนวตัวนี้นะ
อืมจะมาเห็นแนว
บัดนี้เงินว่าเราจะเอาเมื่อให้แมวกินนี่
ได้ยินนอนจ้องอยู่ดิ
ว่าเอาแมวมากินหมดกินบ่วะ
อืม <laughs> พาพาฉันไม่อ้วนขอจะขอจบคลิปก็ได้ไม่อ้วนเด้อโดยสบายดีเด้อว่าทุกคนเนาะโดย
มันเราบ่เฮยอันนี้ก็ได้
เราว่าเอามาปลูกมันนี่ โอ้
ปลามัน
งามเจือเนาะขนาดนี่
นี่มันไปกัน
อ่ะเนาะ เอามันมาปลูกกำลังมาคั่วมันคั่วยัง อ่ะ เนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็มาแสดงความเสียใจทั้งครอบครัวของ แม่นนเน่เนาะแม่นนเน่ด้วยว่า แม่น้องเปียวแม่น้องยูดิพี่น้องเอ้ย สามเคยชมเพิ่นนี่แหละเนาะจังใดอ่ะขอขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่แล้วก็ที่ได้ฝากเงินฝากคำมานะที่ผ่านมาทาง ครอบครัวของเพิ่นมากินทานซอยเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สุสุสุคนเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางสุบุญกะ สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนจังใดก็ขอความเสียใจคือเก่าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะสวัสดีเด้อ